สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมารีวิวเจลกันมดค่ะ ตัวนี้เป็นเจลกันมดแบบง่ายๆนะคะ ใช้ได้ทันทีแล้วก็ปลอดภัยด้วย ไม่ฆ่ามด ยี่ห้อเป็นของ แอน เอ็กซ์ ค่ะ ข้างในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน ก็จะเป็นภาชนะเล็กๆ เล็กมากๆนะคะ ประมาณ น้ำหนักอยู่ที่ แปด กรัมเท่านั้น เท่ากับเทียบกับฝ่ามือแล้วก็กระปุกเล็กนิดเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทาตัวเจลไปที่บริเวณขาของภาชนะที่เราใช้รองอาหารค่ะ ทาให้ครบทุกๆด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันว่าข้างในเจล หน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตัวเจลก็เป็นเจลใสๆแบบนี้เลยนะคะ กระปุกก็แน่นเลย น่าจะใช้ได้นานอยู่ เนื้อเจลบางเบามากค่ะ ก็จะทาไปรอบๆแบบนี้นะคะ แค่แตะมานิดเดียวก็สามารถทาได้เยอะมากๆเลย แค่เคลือบ ให้มัน มีผิวของตัวนี้เคลือบอยู่รอบๆของภาชนะค่ะ ทาให้ครบนะคะ ทุกๆด้านแตะไปรอบๆแบบนี้ค่ะ ป้ายแค่นิดเดียวก็ใช้ได้เยอะจริงๆค่ะ ตัวเจลตัวนี้ ทาให้รอบภาชนะเลยนะคะ ทาทั้งหมดจะทาทั้งหมดทุกๆด้านของตัวถาดรองที่เราใช้ในการรองอาหารเลย แต่แค่นิดเดียวก็สามารถทาได้เยอะมากๆ แล้วมันก็เป็นเจลที่ลื่นๆค่ะ ทาง่าย เดี๋ยวหลังจากที่เราทาครบทั้งทุกๆด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาทดสอบกันโดยวางทิ้งเอาไว้ประมาณ หนึ่งถึงห้า วันนะคะ ซึ่งในวันแรกเนี่ย อุ๋มอาจจะยังไม่ได้ทำวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าหลังจากวันแรกนะคะ ก็คือวันที่สองไปแล้วเนี่ย มดมันจะเข้ามาในภาชนะอาหารได้ไหม
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ก็ ของการที่เราทาสิ่งนี้ไว้ ซึ่งก็มีมดที่แบบเริ่มที่จะเดินมา แต่ก็เข้าไปไม่ได้ ไม่สามารถปีนขึ้นมาตรงนี้ที่ทาเอาไว้ได้ ก็เดี๋ยวเราลองดูอีกสักประมาณ สามวัน คือพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สาม นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ห้าวัน แล้วเรามาดูกันว่ามดมันจะเข้าไปได้ไหม
ผ่านไป ห้า วันแล้วนะคะ เราก็มาดูสังเกตกันว่ามดจะขึ้นคอนโดได้ไหม ก็เท่าที่เห็นตอนนี้คือมดขึ้นไปที่คอนโดไม่ได้นะคะ เพราะว่าตรงที่เราทาไอตัวน้ำยาไว้อะค่ะ มดมันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ มันก็จะติดติดอยู่รอบๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็ได้ผลนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ